สวัสดีครับ จากร้าน A Motorbike แปดริ้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Honda Moove นะครับ คันนี้เป็นรถสีน้ำเงินขาวนะครับ หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ชช้าง หกเจ็ดสาม ฉะเชิงเทรานะครับ ภาษีต่อไว้ถึงปี สองห้าหกสี่ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ คือมีระบบ Idling Stop จอดดับนะครับ แล้วก็ Combine Brake ด้วยนะครับ เดี๋ยวชมรอบๆคันนะครับ ชุดสีเดิมเลยนะครับ ทั้งคัน ไฟท้ายติดปกตินะครับ ตอนที่เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ชมรอบๆคันนะครับ ไฟหน้าคันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ยางหน้านะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่เองแพงนะครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ภาษีปี สองห้าหกสี่ นะครับ สามสิบ กันยายนนะครับ พรบก็หมดพร้อมกันกับป้ายภาษีเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ เรือนไมล์วิ่งไป สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ โดยประมาณ ไฟหน้าปัดติดครบปกตินะครับ เดี๋ยวเทสพร้อมๆกัน ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำแต่นะครับ เป็นระบบ idling stop นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ปิด idling นะครับ เปิด idling ไฟที่หน้าปัดก็จะโชว์นะครับ แล้วเวลาจอดนิ่งๆ สาม วินาทีมันก็จะดับเครื่องยนต์นะครับ บิดคันเร่ง สตาร์ท ขี่ต่อนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวท็อปสุดก็จะเป็นระบบเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น combine brake นะครับ แล้วก็ idling stop ตัวนี้นะครับ หัวฉีดประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ เราทำการบิดคันเร่งให้ฟังเสียงนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบานะครับ นุ่มๆ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์เวลาเร่งกันนิดนึงนะครับนะครับ เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เสียงเงียบนุ่มนะครับ เจ้าของเดิมขี่ไม่เยอะนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ตอนนี้ระบบ idling stop ทำงานนะครับ คือจอดติดไฟแดงนะครับ หรือว่าจอดรอ ยูเทิร์น เครื่องจะดับ แล้วก็เวลาเราบิดคันเร่งนะครับ ไม่ต้องไปกดสตาร์ท แค่บิดคันเร่ง ก็ไปต่อนะครับ ถ้าจอดอีก สาม วิก็ดับอีกนะครับ จนกว่าเราจะปิดระบบ idling นะครับ คือยกเลิกการใช้งานเราเลือกได้นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานวิ่งน้อยนะครับ ซื้อไปใช้คุ้มค่ากันเลยทีเดียว สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน A Motorbike แปดริ้วของเรา เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า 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 ศูนย์ สาม อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ